เพราะท่านต้องระวังให้ดีไม่ใช่เอาแต่ว่าเราอยู่กันด้วยความเพลิดเพลิน สนุกสนานในอาปาร์ตี้พอเสร็จแล้วนี่เราทุกข์จนตาย อันนี้ลูกประเภทที่เกิดมาเป็นเทวบุตรเป็นเทวบุตรบุตรที่เป็นเทวดาบุตรที่ดีนั่นแหละบุตรเทวดาก็คือบุตรที่ดี เลี้ยงง่ายจิตใจดี อ่อนน้อมถ่อมตนเชื่อฟังพ่อแม่ แสดงว่าพ่อแม่นี่ไม่เคย ไปทำอะไรให้เด็กนี่มาเกิดเป็นศัตรูของตัวเอง ไหว้พระสวดมนต์บางทีก็ขอลูกจากพระจากเจ้าอะไรเป็นต้นเหล่านี้อะไรลูกออกมาแล้วก็เป็นคนเด็กเรียบร้อยอะไรต่างๆได้มาด้วยดีมันไม่ได้เกิดมาเป็นศัตรูของพ่อแม่ในตระกูลในครอบครัวนั้น เพราะในส่วนที่เป็นร่างกายนี้เราก็ต้องทำให้ดี ที่มาวัดเนี่ยนอกจากมาวันพระวันอาทิตย์เนี่ยโยมต้องมาช่วยกัน ช่วยเหลือตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองอย่างไรก็คือว่าถ้าเคยทำกรรมอะไรกันไว้วันนี้ได้ทำบุญได้เจริญทานศีลภาวนา ที่เราทำเนี่ยทำเพื่ออะไรละลายกรรมละลายความเข้มข้นแห่งกรรมให้กับตัวเอง เหมือนกับน้ำนี่ที่มันสกปรก อยู่ในแก้วน้ำสกปรกอยู่ในขัน ถ้าเราเติมน้ำดีๆลงไปลงไปลงไปที่สกปรกมันก็เจือจางลงไปบ้างแม้จะไม่หมดไม่สิ้น กรรมอะไรก็ตามที่เราทำเนี่ยไม่หนักหนาสากันนี่มันเจือจางลง มันค่อยๆเจือจางลงเจือจางลงเจือจางลงเพราะเราก็ต้องช่วยกันเจือจางกรรมให้กับตัวเอง มันต้องเจือจางกรรมให้กับตัวเองโดยเพิ่มของดีลงไปก็คือบุญนะ แต่ว่าบุญนี่มันไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆเพราะบุญนี่เป็นของดีมันต้องได้มายาก แก้วแหวนเงินทองก็ได้มายากทีหนึ่งแล้วบุญนี่ยิ่งได้ยากใหญ่ บุแก้วแหวนเงินทองก็เป็นของดีมีค่ามันกว่าจะได้มานี่โยมจะเห็นว่าเราต้องเหนื่อย ต้องทำงานออกเหือแรงงานอะไรต่างๆบุญก็มันดีไปกว่าไอ้นั่นเองมันก็ต้องได้ยากขึ้นมาอีก แต่เราก็มีวิธีการในการกระทำที่มันเกิดขึ้น เราไม่ได้มาพูดกันว่าเรามาไถ่บาปแต่เรามาพูดกันว่าเรามาทำเจือจางไอ้บาปเนี่ยไอ้กรรมเนี่ยมันเจือจางแม้ไม่หมดไม่สิ้น เพราะเราทำขึ้นมาเองบางเรื่องบางราวนี่แต่อย่างน้อยเราก็เจือจางให้มัน ลดความเข้มข้นลง ก็เป็นหน้าที่ของเรา เพราะเวลามาไหว้พระมาเจริญทานศีลภาวนาให้ทานอะไรต่างๆอาตมาที่วัดนี้บอกให้กรวดน้ำ แล้วเราตรวจกันเป็นระบบ อย่าทำเล่นๆเราตรวจกันเป็นระบบอย่างที่ญาติโยมทำกันทุกวันพระวันอาทิตย์เนี่ย ต้องตั้งสัจจะอธิษฐานขออโหสิกรรมขออโหสิกรรมหมด เคยทำกรรมอะไรไว้กับพ่อกับแม่ก็เหมือนกันเคยทำกรรมไว้อะไรกับลูกที่ว่าเหมือนเราทำแท้งอย่างที่ว่านี่ก็เหมือนกัน เคยทำอะไรไว้กับสัตว์อะไรไว้ก็เหมือนกันไม่ว่าสัตว์ในชาตินี้หรือชาติไหนๆไม่ว่าสัตว์มนุษย์ สัตว์เดรัจฉานสัตว์รูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรขออโหสิกรรมกรวดน้ำ ทำบุญอุทิศให้ แต่ไม่ใช่ทำทีเดียวมันจะหมดมันต้องทำไปเรื่อยๆเพราะมันกรรมมันเข้มข้นมันก็ต้องละลายไปเรื่อยๆทำอย่างนี้ถามว่าทำเพื่อใครก็ทำเพื่อตัวเราเอง สามีบางทีก็เกิดขึ้นในสกุลของท่านที่ท่านไปได้สามีทำไมมันร้ายมันโหดนั่นก็เป็นศัตรูของเราที่เคยล้างผลาญกันมา บางทีได้ภรรยามาแล้วทำไมมันโหดร้ายทารุณกับสามีก็เพราะมันเป็นศัตรูกันมาก่อนได้มาอยู่ในเรือนเดียวกันคอยล้างผลาญเบียดเบียนทุบทีฆ่าควันกันจนตาย มันไม่มีอะไรหรอกมันมีกรรมอย่างเดียว มันเป็นกรรมที่คอยล้างผลาญกันทุกภพทุกชาติไป โยมดูก็ได้ พระพุทธเจ้ากับพระเทวทัต เกิดมาในเป็นญาติเป็นพี่น้องกันนะพระพุทธเจ้ากับพระเทวทัตนะ พระเทวทัตนะเป็นลูกน้อง เป็นลูกน้องของพระพุทธเจ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องว่างั้น เป็นญาติฝ่ายแม่ของพระพุทธเจ้า ทำไมมันเกิดมาเป็นศัตรูเพราะเริ่มศัตรูครั้งแรกเนี่ย เมื่อเกิดเป็นกุมารน้อยทั้งสองคนนี่รักกันเป็นเพื่อนกันและบังเอิญว่าไปยิงหงส์ตาย พอยิงหงส์ตายต่างก็แย่งกันว่าหงส์นี้ตัวเป็นคนยิงมาไม่รู้กี่ชาติมาแล้วไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ก็เลยเถียงกัน ก็เลยมีคนมีศาลตัดสินว่าให้เจ้าชายสิทธัตถะเมื่อไม่รู้เกิดเป็นกุมารน้อยในชาติหนึ่งไม่ใช่ชาติหลังนี้ พระเทวทัตก็เป็นกุมารน้อยเหมือนกันก็ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าเกิดทุกภพทุกชาติไปกูจะต้องเป็นศัตรูกับไอ้นายนี้ โยมดูที่ล้างผลาญกันมาล้างผลาญกันมา บางครั้งพระพุทธเจ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ พระเทวทัตเกิดไปเป็นลูกหมูอ้าวไปเจอกันอีก พระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตนะไม่ใช่ชาตินี้นะไม่ใช่ชาติมาเป็นพระพุทธเจ้าในชาติหนึ่งมันเป็นหลายชาติพระพุทธเจ้าก็เกิดมาหลายภพหลายชาติเหมือนกันกว่าจะได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า แล้วพระพุทธเจ้าก็ไปบิณฑบาต บางเอิญว่าลูกหมูเนี่ยพอเห็นพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตวิ่งตรงมาเลยหมูเนี่ยหมูที่บ้าน มาถึงก็เอาจมูกเอาปากเนี่ย ตุดพระพุทธตุดพระสมณะเนี่ยนะกระแทกเข้าไปเกือบล้ม พระพุทธเจ้าก็ยิ้ม แล้วก็พระก็ไปถามว่ายิ้มทำไมพระพุทธเจ้าจะไม่ยิ้มนะโยมโยมจำไว้พระพุทธเจ้าไม่ยิ้ม พระพุทธเจ้ายิ้มเนี่ยหมายถึงมีเหตุการณ์ พระพุทธเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าไอ้ลูกหมูที่มาดุลเราเมื่อกี้เนี่ยเกือบล้มเนี่ย นี่คือศัตรูของเราที่ยังไม่หมดไม่สิ้นเขาก็ต้องจองล้างจองผลาญกับเราอยู่ร่ำไป นี่เราทำบุญทุกอย่างขออโหสิกรรม ไอ้ลูกหมูนี้ก็เกิดเป็นลูกหมูกลับไปกลับมากลับไปเกิดกันไปเกิดกันมาจนพระพุทธเจ้าเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า พระเทวทัตก็เกิดมาเป็นพระเทวทัตโยมโตมาเบียดเบียนกันไม่มีที่สิ้นสุด เป็นพระพุทธเจ้าแล้วยังถูกพระเทวทัตเบียดเบียน ถามว่าเพราะอะไรเพราะกรรมที่ตั้งสัจจะอธิษฐานว่ากูจะต้องล้างผลาญมึงไปทุกภพทุกชาติ